สวัสดีค่ะ ขนมจีนค่ะ ซาวเขาเรียกอะไรล่ะ น้ำปลาร้า ทำมั่วๆไปทำมั่วๆไปไม่รู้ว่าเอาแค่ไปต้มเอาน้ำปลาร้าไปต้มก็สิ เนาะ ทำมั่วๆแบบเพื่อนๆค่ะขนมจีนกันขนมจีน เขาเรียกอะไรขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเหรอ ก็ได้อยู่นะก็อร่อยก็อร่อยปลาร้าเลยนะก็อร่อยน้ำปลาร้าเนาะ นี่ว่าแนะนำไม่เป็นนะ ใส่แต่กระเทียมเนาะที่จริงเขาใส่อะไร เขาใส่เครื่องมันด้วยนะที่จริงอ่ะเขาใส่ ตะไคร้นู่นนี่นั่นนะแต่ไหนไม่มีใส่กระเทียม มากับเพื่อนๆกินด้วยกันค่ะ ตามมีตามเกิดค่ะเพื่อนๆค่ะ หมูเมื่อวาน ที่โครงย่างเหรอโครงหมูย่าง มือเสี่ยงอะไรนะ เที่ยงพอดี ง่ายง่ายค่ะ ขนมจีนแห้งเนาะขนมจีนแห้งเอามาต้ม ง่ายง่ายนะ ก็อร่อยอยู่นะ หรือเปล่า ผักก็มีสลัดเนาะ ไม่มีผักอื่น เห็นเขาดูไม่ขึ้น ซื้อที่เขาย่างสำเร็จมา ซี่โครงย่างบาร์บีคิว ก็ได้อยู่ ไม่ลืมไปมีแคบหมู มีแคบหมูนี่ ลืม มากินด้วยกันกับเพื่อนๆขานี่แหละค่ะง่ายๆค่ะมื้อเที่ยงสวีเดน ทำไม่เป็น ได้อยู่ได้อยู่ แคบหมู ซื้อจาก Lidl อร่อยอยู่ยี่ห้อนี้นะคุณนายชอบอยู่ Lidl นะคะสาวๆขา Lidl นะคะ ยี่ห้อนี้แหละที่ พออร่อย ขออนุญาตกินก่อนนะคะ